Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a stripper on a pole. Okay. If you came to party tonight, I need y'all to get y'all drinks in the air. Get your Ciroc bottles in the air. And if you see a sexy lady right now, put your fucking hands up. Your body looking amazing when you're dancing like that. Girl, get up on the stage and go and do your thing. Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back? Go ahead, pull up 180, you're my boomerang.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านสวัสดีคุณหมี
ครับสวัสดีครับคุณต้น
นะครับ ต้นเดือน
ครับต้นเดือน
567นะครับผม ก็ วันนี้ขอมาขายสักหนึ่งคันแล้วกันนะครับผม
ครับ
เพราะว่า
เว้นไปนาน
หลายท่านโทรมานะครับโทรมาช่วงเช้าบ้างบ่ายบ้าง
เว้นไปนาน
เราก็นึกว่าจะขายรถหรือจะซื้อรถโทรมาเลยเฮ้ยคลิปไม่ทำมา
ครับ <laughs> ไม่เห็นคลิปเลยพักนี้
รอนานแล้วไม่ได้ดูอะไรเลยคราวนี้
ครับ
อ้าว ก็ต้องเป็นเรื่องที่เราต้องทำ
ครับ
นี่นะครับโทษทีนะครับเล็บหลุดก็ยัง <laughs> ต้องมาถ่ายให้ครับ
รีบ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 
นี่ครับเดินไม่ค่อยไหวนะครับเนี่ย อ้าว มาชมสวยๆงามๆสักหนึ่งคันแล้วกัน
ครับ NLR 130
เดิมไหม
โหหัวเดิมไม่เคยทำสี
สนิทเลยไหม
ครับ
เดิมสนิทตู้3 มิตรนะครับ
ตู้เบา
ตู้เบา
โอ้สำหรับท่านที่ต้องการแบบ ของไม่หนักมากเสื้อผ้ารองเท้า
เขา จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย3 มิตรเนี่ยทำมาดิวกับอีสุเลยนะครับอันนี้เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับทำมาดิวกับอีสุเลยเพื่อจะเอารถคันนี้ให้มันได้น้ำหนัก2
ครับ
ตัน 2ตามที่กรมขนส่งเลย
ครับ
นะครับตามถูกต้องเลยแล้วก็ คือตู้เบาข้อดีของตู้เบาก็มีนะอย่าไปบอกว่าตู้เบาไม่มีข้อดีวิ่งบรรทุกเนี่ยวิ่งตัวเปล่าเนี่ยขับดีกว่ารถตู้หนักนะครับอันนี้ด้วยความที่รถเขาออกแบบมามันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าตู้มันไม่ถ่วงเท่า
ครับ
นะครับสำหรับท่านที่จะไปใช้งานหนัก ถ้าตู้ไม่หนักก็ดีนะ
ครับ
อันนี้ผมไม่ได้อะไรนะ คือตู้ผมมีหลายใบลองมาเลือกดูได้ตู้เปียกตู้แห้งคอกกระบะมีหมดอย่างชอบคันนี้ แต่จะเอาเป็นกระบะบรรทุกมีคอกด้วยได้ไหมไม่มีปัญหานะ
ก็ได้ ครับ
ผมมีถ้ามีผมสลับให้เลยก็ค่าใช้จ่ายก็ว่ากันไปนะครับเพิ่มลบอะไรกันไปก็ว่ากันไปอยากได้ตู้เย็นถ้าผมมีก็ได้เลย
ก็ว่ากันไป ครับ
นะครับผมสำหรับคันนี้ ต้องบอกว่าไม่ต้องถามนะเรื่องชนไม่ชนตัดทิ้งเลย
ครับ
นะครับเรื่องนั้นไม่มีรถ
หัวเดิม
ไม่เคยทำสีนะครับผมป้ายแดงมือเดียวนะรถยัง
มาตากล้องเชิญทางนี้เลย
เพิ่งผมยังเพิ่งไปปิดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าโทษทีนะครับถ้าเดินอาจจะแปลกๆหน่อย
มีริ้วมีรอยมั่งแต่ถ้าลูกค้าต้องการผมก็จะเก็บให้
เก็บให้แต่ยังไม่ได้ขัดสีนะ
ใช่ครับไม่ขัดสี
ถ้าขัดสีก็น่าจะออกหมดนะแต่ว่ามาถ่ายให้ก่อน
จางๆถ่ายให้ก่อนให้ดูก่อนดูภายใน
มาถ่ายให้ก่อนรถเพิ่งเข้ามานะครับรถเพิ่งเข้ามาเป็นไงภายในเป็นไง
แผงประตูคอนโซลเบาะ
โอ้บังดงบังแดดยัง
ครับยังอยู่ครบ
ไอ้นี่อยู่เลยนะกระจง
หลังคา
ผ้าหลังคาสวยนะคุณหมีนะคันนี้นะ
ครับ หลังคานุ่มๆสวยๆ
ดีนะครับถือว่าสภาพดีนะเบาะซ้ายนี่แทบจะไม่มีคนนั่งเหมือนกันนะคุณหมีเพราะว่าแทบจะไม่มีรอยขึ้นลงเลยนะ
ครับ ดูจาก ครับดูจากติ๊กเกอร์
คือถ้าเกิดมีคนนั่งแล้วมีพวงกุญแจเยอะๆนี่ แป๊บเดียวนะ
เป็นรอย
เป็นรอยนะครับ บางดีนะครับตู้ก็สวยนะคุณหมี
ครับ
นี่ฮะตู้3 มิตรเขาจะมีเพจมีโมเดลมี serial อะไรเขาเลยนะ ตู้มาตรฐาน
มีเพจครับเขาเรียกว่าเพจนะ
ใช่เพจครับคุณหมีใบ
เพจแล้วมีรหัสของเขา
หลายตังค์นะไม่ใช่ใบถูกครับ ใบแล้วระยะก็ได้ด้วยสูง2 เมตร
ครับ
ยาว3 เมตร 10 กว้างเมตร
ครับ
8นะ
ครับ
ตู้มันเบาดีนะครับเปิดให้ดูหน่อยคุณหมีเป็นไงสภาพตัวลงตัวล็อกเขาก็มาตรฐานนะ
ของเขาเลย
นานๆจะเจอตู้สภาพที่มันออกมาได้ แบบนี้นะคุณหมีนะ เหนียวนะเหนียวนะเหนียวนะ
มีตัวล็อกเลยเรียบร้อยครับของเขา
เฮ้ยคุณหมีคันนี้ตู้ดูเขาเรียกว่าอะไรวะ detail มันครบดีจังวะ3 มอง
ใช่
3 มิตรนะเนี่ยพวกนี้ถ้าใช้งานหนักๆไม่อยู่แล้วนะ
ครับ
พวกของพวกนี้นะส่วนใหญ่
ถลอกกันหมดแล้ว
เนี่ยบานเบิร์นเขาใช้สแตนเลสอย่างดีนะเนี่ยพี่ๆดูดิ ไม่ธรรมดามีแบรนด์มีแบรนด์
บานพับเต็นท์เลสใช่ครับ
มีแบรนด์มีแบรนด์ตู้มีแบรนด์
โดยรวมก็กระทะ ล้อผ่า4วง
ไอ้เหี้ยก็ขยันเดินด้วย กูก็เดินไม่ค่อยได้ สวยไหมคุณหมีเป็นไง
สวยครับตู้สวยมาก ภายในเบาะคนขับพวงมาลัยไม่สึก
เรียบร้อยมากๆเรียบร้อยมากๆต้องบอกว่าเรียบร้อยมากๆสวยงามนะครับรู้สึกจะวิ่ง225,000 กิโลนะครับแจ้งเลย นะครับแจ้งเลขไมล์ให้เลยนะครับ
ครับ
วิ่งเยอะไหมหรอปีอะไรนะ
60
นี่ปีอะไร
นี่ปี 67ไม่เยอะครับ
67อุ้ย ก็ปีละ 2-3 หมื่นโลนะคุณหมีนะ
ครับ
แต่ว่าอย่างนี้ต้องบอกว่าคันนี้ผมเท่าที่ผมดูเนี่ยใช้งานดี ใช้งานดีน่าจะใช้งานดีงานดี
ใช่ครับดีครับ
งานที่ใช้ดีคนขับดีเนี่ยดูดิรถ ยัง
ดูแลรักษาถึง
ไม่เป็นรอยเลยนะครับกระจกยังของเดิมอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือผมมองว่าทุกอย่างไฟเฟยยังใสอยู่เลย ไม่มีน้ำเข้าไม่มีอะไรนะครับไฟลงไฟหรี่ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่สภาพดีนะคุณหมี
ใช่ครับ
ไม่แท้เข้าศูนย์ทุกระยะลูกค้าแจ้งว่าผมเข้าศูนย์ตลอด
ครับ
นะครับประกันชั้นหนึ่งเหลือด้วยนะเนี่ยนะครับไม่เคยเคลม นะครับผม รถแบบนี้สภาพแบบนี้ปี
ครับ
60 นะครับปีไม่เก่าก็คือเขาเรียกว่าอะไร ก็น่าใช้พอดีนะรถประมาณ7ปีอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนมือมาเป็นมือที่2ก็ใช้ไปอีกสัก ตีซะว่ามือที่2ก็ใช้สัก5ปี7ปีก็เปลี่ยนใหม่ได้
ก็ยัง ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ในระยะที่ยัง
ยังใช้งานได้ดีครับใช่ครับ
อย่างเงี้ยวิ่ง 200,000พี่บอกว่าโอ้พี่จะใช้อีกสัก5ปี5ปีพี่วิ่งได้มา300,000ดีไม่ดีไม่ถึงนะ
ครับ
ใช้อีก200,000โลก็ยัง400,000โลเลย รถที่พวกนี้ที่วิ่งเยอะกันจริงๆนะ อุ้ยถ้าปี60นี่ถ้าใช้เยอะนี่เท่าไหร่คุณหมี
ต้องมีเป็นล้าน <laughs> จริงจริงจริงครับ
นี่พูดจากไม่ได้ว่านั่งอำกันนะคือพูดจากที่เราเห็นด้วยซ้ำที่มาตีกับหน้าเต็นท์เรารถที่เป็นโลจิสติกแบบ
ใช่ ใช่
วิ่งตลอดเวลานะครับมันมีอยู่หลายโลจิสติกแล้วกันรถขนส่งอะไรพวกนี้เขาจะวิ่งเยอะอยู่แล้วนะครับคราวนี้รถวิ่งเยอะซื้อได้ไหมมันก็ซื้อได้นะครับแต่ถ้าวิ่งเยอะมากมันก็ไม่โอเคแต่ก็แล้วแต่งบประมาณคือจริงๆรถก็ไม่ได้บอกว่าวิ่งเยอะแล้วต้องโทรมทุกคันบางคนเขาคนขับดีดูแลดีก็ดีแต่ถ้าให้เลือกวิ่งน้อยก็ดีแต่น้อย
ใช่ครับ
แล้วโทรมผมก็เคยเจอนะบางทีงานก่อสร้างหรืองานอะไรเงี้ยที่มันโทรมจริงๆอ่ะบางทีรถอาจจะไม่ค่อยได้วิ่งหรอกแต่คัดทรงคัดซีมันแดงมันอะไรเพราะว่าโดนดินมั่งอะไรมั่งแต่อย่างเงี้ย
ใช่อยู่ที่งาน
เลขไมล์ตรงเนี้ยผมถือว่า
ปกตินะ
กลางๆผมถือว่าเป็นรถที่ทั่วไป
ปกติ 7 ปีปกติดีกว่าครับ
นะครับถ้าถามผมเป็นถือว่าเป็นรถที่ทั่วไปเลยปีละ 3-4 หมื่นโลเนี่ยผมว่าซื้อได้นะครับแต่ถามว่าเฮ้ยต้นมึงบอกไมล์น้อยดีแน่นอนแต่ผมเคยบอกพี่ๆหลายท่านแล้วว่ารถไมล์น้อยจริงๆน้อยแบบน้อยๆอ่ะน้อยแบบหลักหมื่น20,000 30,000เนี่ย วันนี้ถ้าจะเอาปีแบบนี้ที่จะวิ่งน้อยแบบนั้นเนี่ยวันนี้หาแทบไม่ได้แล้ว
ครับ
วันที่เราขายได้เยอะๆที่มีรถปีเก่าไมล์น้อยเพราะว่ามันโควิด
<chuckles> เลิกมาก
ต้องอย่าลืมนะครับว่าโควิดมันจบลงไปแล้วเนี่ยคราวนี้การขนส่งภาคพื้นภาคอะไรเขาใช้ได้ตลอดแล้ว
เหมือนเดิม
คราวนี้รถมันก็จะไมล์มันต้องมาแถวๆนี้แหละคืออาจจะมีบางคันที่กิจการตัวเองแล้วก็ไม่ได้ใช้วิ่งน้อยแต่เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆและการพูดอย่างนี้นะครับถ้าพี่ๆเจอก็ซื้อได้เลย
ใช่ ใช่ฮะ
นะครับเช่นอย่างเนี้ยผมไปส่งเฮียที่โคราชคันหนึ่งก็คันนั้นวิ่ง 50,000 โล
50,000 กว่าโล
นะครับแต่ 50,000 โลคือรถปี66ไง ถูกไหมคุณหมี
ครับ
ถ้าเราจะบอกโอ้โหวิ่งน้อยจัง มันปี66นะ มันใหม่กว่านี่9ปีนะ
ใช่
6ปีนะ
6 ปี
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ไอ้นั้นวิ่งเยอะกว่าไอ้นี่อีกนะ
ครับ อันนี้
ไอ้นั้นวิ่งปีเดียว 50,000 นะ
50,000 อันนี้ปีหนึ่งเฉลี่ยละ30,000บวกลบ
ใช่ ใช่คือต้องบอกว่าแต่ราคามันก็ไม่ได้กันอีกอย่างคันนี้ผมตั้งขายเลยแล้วกันผมตั้งขายวันนี้ 650,000 บาท
ครับ
650,000 บาทถ้วนนะครับแต่คันนั้นที่ 50,000 โลปี6ผมขายไป 800,000
ใช่ <chuckles>
นะครับเพราะฉะนั้นก็มีส่วนต่างอยู่ก็ 150,000นะครับก็ จริงๆก็ ลองมาดูรถสวยผมแนะนำนะครับสภาพผมสบายใจอ่ะยกหัวดูหน่อยไหม
ครับ
ดูห้องเครื่องหน่อยคุณหมีว่ามันสวยปิ๊งปลังไหม อันนี้60แท้นะมีไอ้นี่แล้ว มีสติกเกอร์ครบรอบนะครับ เป็นไงห้องเครื่องคุณหมี สวยงามไหม
ดูที่ติ๊กเกอร์กันครบหมด <laughs> ไม่มีหลุดเลยครับ
การความลง การความลงความร้อนครบเต็มนะครับ นี่นะเดิมต้องเหลืองด้วยนะเนี่ยมันต้องมีกาวเหลืองๆคาบนี้นะ คาบนี้มีทุกคันนะน่าจะเป็นสติกเกอร์กันความร้อนเขานะ
ต้องกันอยู่แล้วตัวนี้แน่นอนใช่ครับ
กัน ใช่ไหม สติกเกอร์สติ๊กอะไรเขาสวยนะ สวยไหมคุณหมีในสายตาของคุณที่คุณดูทุกวัน
โอ้ แห้งๆเดิมๆแห้งๆเดิมๆครับ
ถ่ายทุกวัน น่าสนใจนะ 650,000น่าสนใจนะ เรามาอธิบาย550,000แล้ว650,000เราหน่อยดีกว่าว่า
650,000
650,000เนี่ย ลูกค้าได้อะไรจากเราบ้าง
ขับส่งให้ฟรี
อ่ะหนึ่งละ
เปลี่ยนถ่ายของเหลวเข้าศูนย์ให้ฟรี
อันเนี้ยเหมือนผมเดินมาเนี่ยเฮียเดินมาเลยเนี่ยเป๋ๆมาเนี่ยไอ้หมี
ขับส่งให้ฟรีเลย
เท่าไหร่ คุยราคากันชงเช้งชงเช้งวางเงินเลย
ครับ
ตึม อ่ะได้อะไรมั่ง
ขับให้ฟรี เข้าศูนย์ใช่ไกลไกลไปหมด
ที่ไหนก็ฟรี ไกลๆไปหมด
เข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายของเหลว
เช็คระยะ
ระบบไฟแอร์ครับ
ชุดใหญ่ จาระบงจาระบีเฟืองท้ายเฟืองเกียร์หมด
ใช่ครับ หมดเลย
หนึ่งครั้ง
ครับถ้าเป็นเงินสด โอนให้ฟรีเรียบร้อย
ฟรีอีก
ฟรีอีกครับ
อย่างเงี้ยภาษีถ้าเกิดเหลือไม่ถึงเดือนนี้เราต่อไหม
ต่อเลยครับภาษีพรบ
อ่ะอย่างนี้ต่อไม่ได้เพราะเดือน9มันไม่ให้ต่อยังไม่ถึงเวลาที่เขาให้ต่อเขาให้3
ใช่ครับ ครับ
เดือน
ใช่
นี่ครับจาก6อาจจะราคาผมตั้ง650,000แล้วกันนะ ลดไปลดมาเนี่ยเหลือไม่กี่ตังค์แล้วนะ
ครับเราโอนให้อีก
ค่าโอน
เข้าศูนย์ให้
ค่าเข้าศูนย์
ขับส่งให้ค่าน้ำมันค่าคนขับ
ค่าขับส่ง ทุกอย่าง
ครับ
อยู่กับเรา
อยู่กับเราหมด
ท่านจ่ายเงินที่เหลือเราจากการ
ครับ
การันตีเครื่องเกียร์ด้วย
ครับ
นะครับ 1 เดือน
รับประกัน 1 เดือนอีก
หรือว่าในระหว่างเนี้ยคุณ ต้องการอะไร จะต่อภาษี
ครับ
จะโอน
ครับ
จะอะไร เราไปดูแลให้อีกเนี่ยล่าสุดเลยลูกค้าฝากโอน
ครับ
เป็นรถเราเอง
ครับ
เราจัดการให้เลย แต่ก็มีอีกคนหนึ่งโทรมาแต่รถซื้อขายมาจากที่อื่นนะ
ให้เราโอนให้เราขออนุญาตไม่รับ
อันนี้ขออนุญาตไม่รับ ขออนุญาตไม่รับนะครับอย่าว่ากันนะครับพี่ๆคือไม่ใช่แบบเอ้ยทำไมวะมึงโอนได้ก็ไม่ทำให้หน่อย คือไม่คุ้มหรอกครับผมไม่รู้ว่ารถซื้อขายกันมายังไง เดี๋ยวเวลามีปัญหาแล้วมันวุ่นวายกันทั้งระบบ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตนะครับแต่ถ้าเป็นรถที่เราเนี่ยเรารู้ที่มาที่ไปเราชัดเจนเราโอนให้ครับ แต่ซื้อขายกันในภายภาคหน้าอีก5 ปี3 ปี ก็เราก็จัดการให้
ครับ
ลูกค้าล่าสุดที่ซื้อเราไปนานที่สุดน่าจะประมาณ4 ปี4 ปีเราก็ยัง
ต่อภาษีให้
ต่อภาษีให้เพราะพี่แกก็ยังฝากเราอยู่
ได้ ฝากเราอยู่
ป่าซาโรดอย่างเงี้ยก็ยังฝากเราอยู่
ครับ ครับ
คือ ตรงเนี้ยเป็นการที่เราดูแลแล้วกันเนาะที่ว่าเราดูแลนะครับก็คือถ้าซื้อรถจากเติมก็จะได้พวกนี้ไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับนอกจากรถที่คุณภาพที่ เราคิดว่าเราคัดกันเข้มข้นนะ ผมมั่นใจว่าผมคัดรถกันเข้มงวดอะเข้มข้นเข้มงวดแล้วก็คือไป ซื้อไม่ได้ก็เยอะ
ใช่ฮะ
บางคันลูกค้าเราโดน คนหลอกเซลล์หลอกนายหน้าหลอกมาจำไป ไปถึงรถ เอาไม่ได้ซื้อไม่ได้สภาพคัสซีไม่ได้ก็ยังต้อง ยอมทิ้งมาจำเรายอมเสียเงิน
ยอมเจ็บอะ ดีกว่า
เราไม่อยากเสียชื่อ
ใช่ฮะ
นะครับเงินเราเสียได้เราหาใหม่ได้แต่ว่าความที่ลูกค้ามาซื้อเราเนี่ยบางทีเขามั่นใจอย่างพี่ที่มาจากโคราชอย่างพี่ที่พี่อะไรนะธีรพงษ์ ใช่ไหมที่ไปส่งผลไม้เนี่ย
พิธีรยุทธ
ธีรยุทธ์
ครับ
เนี่ยวันนี้ก็ขอบคุณพี่มาก
ครับ
ซื้อคันที่สองแหละ
ซื้อกันที่สอง
ใช่ไหมซื้อคันที่สองแหละก็ขอบคุณครับขอบคุณที่ไว้ใจเรา
ครับ
เราก็จะพยายามทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุดอะนะครับพี่ๆก็สำหรับคันนี้นะครับผม บอกราคาอีกสักทีนะครับเผื่อพี่บางท่านกดตอนต้นแล้วก็กอมาตอนท้าย
ครับ
650,000 ถ้วน
ครับ ปี 60
โอนให้ส่งให้เข้าศูนย์เช็คระยะชุดใหญ่ให้นะครับ
เข้าศูนย์ให้
จัดไฟแนนซ์ 600,000 ได้แน่นอน
ได้แน่นอน
จัด 600,000 ดาว 50,000 ค่าประกันชั้น1 30,000 ถึง 35,000 ไม่เกินตีว่า 30,000 หน่อยๆนะครับก็เป็น
ครับ
80,000 80,000 บวกจัดโอน 10,000 เป็น 90,000 นิดๆไม่เตรียมเงินมาสักแสนหนึ่งเนี่ยสบายใจหายห่วงแต่เหลือเงินกลับไปเติมน้ำมันแน่นอน
ครับไม่เกินแสน ครับ แน่นอน
นะครับผม แค่มีเงินผ่อนกับเติมน้ำมันรถไม่ต้องกลัวรถสภาพชัดเจนนะครับผม
ครับ
ก็ลองดูรถได้ที่ไหนคุณมี
ที่บางบัวทองครับผม ถนนตลิ่งชันธนบุรีครับติดกับโลตัสบางกรวยไซน้อย
หาไม่ยาก
ของเรามีที่เดียวนะ
ที่เดียวนะ
<laughs> อย่าโดนหลอกประเทศอื่นนะ
ต้องย้ำเหรอ
<laughs> ย้ำครับมีแล้ว
บ่อยอะบ่อยไหมบ่อยไหม
ครับ <laughs> บ่อยครับ
นะครับ
บอกว่าโอ้ยที่เดียวกันนั่นแหละแล้วรถก็โยกไปโยกมานี่มีครับเจอแล้วครับ
ไม่เอานะครับไม่เอานะครับสำหรับท่านที่ทำอยู่ก็ขอให้ลดละเลิกซะนะครับ
<laughs> เลิกซะเลิกซะ
งานแบบนี้เลิกซะนะครับมัน คือมันจะเกิดความเข้าใจผิดกันได้นะครับเพราะมีลูกค้าบางท่านโทรมาคุณต้นผมวางมัดจำแล้วนะ
ครับ
<laughs> เราก็เช็คกันวุ่นเลยใครรับวะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเลิกได้ก็เลิกนะครับขายตัวท่านเองเหมือนผมขายตัวเองผมไม่เคย
ครับ
ถ้าโทรมาถามเต็นท์อื่นผมจะบอกเลยว่าไม่ใช่ที่นี่ครับลองดู <laughs> พี่ลองดูเบอร์ใหม่อะไรอย่างนี้นะครับเอาไม่เป็นไร พี่ๆก็อย่าพยายามดูให้ดี <laughs> ผมมีที่เดียว
ครับ
นะครับก็ไม่ว่ากันเราถ้าแอบอ้างแล้วได้รถดีอ่ะแต่ถ้ามีปัญหาแล้วโทรมายังไม่เอาแต่ถ้าเกิดว่าคุยแบบนั้นแล้วไปเจอรถที่ถูกใจก็โอเคดีใจด้วย
ใช่ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าพอพังโอ้ยซื้อเติมมาเนี่ยแม่งงุนเงี้ยอย่างเงี้ยมันไม่เอาครับไม่เอาคือ เอานะ พี่ๆทุกคนก็คงทราบดีมาต้องเจอไม่เจอผมต้องเจอคุณหมีไม่เจอคุณหมีต้องเจอน้องแหม่มถ้าพี่บอกว่าโหวันนั้นมาไม่เจอใครเลย <laughs> ไม่ถูกที่แล้ว
ครับ ไม่ใช่แล้วไม่น่าใช่แล้วครับ
น่าจะมาผิดที่
ใช่
นะครับผมไม่งั้นต้องลองดูนะครับก็
ครับฝากไว้ด้วยครับผม
ฝากไว้ด้วย60 60คันนี้ปี60ราคา
แสน 50,000บาท
ไม่แพงไม่แพงโทรมาได้เลยเบอร์เดิมเดี๋ยวขึ้นไว้ให้
ครับ 085-348-2405 เบอร์นี้เบอร์เดิม
มีรถจะ turn ตัวกงตัวเก่าจะ turn อะไรเงี้ยก็ลองดูว่ามาไม่เป็นไรตัวไหนรับได้รับให้
ครับ ส่งรูป add ไลน์ส่งรูปครับ
นะครับตัวไหนราคาที่
มาได้เลย
ยังจะว่าไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวรถบรรทุกเนี่ยล่าสุดเอาโกซีรีส์มา turn กันแล้ว
<laughs> ไม่รับก็ไม่ได้
ไม่รับก็ไม่ได้นะครับ ก็เราก็อุตส่าห์บอกพี่ผมไม่ใช่สายตรง ป๋าลองไปขายที่เขาเล่นรถเล็กโดยตรงไหม คุณต้นเนี่ยแหละ ไอ้เราก็บอกป๋าผมซื้อถูกนะมันไม่ค่อยได้ราคาไม่เป็นไรหรอก สรุปเมื่อวานนี้ลองเช็คพรรคพวกแล้วคุณหมี
ครับ
ขาดไปแล้ว 20,000 เบื้องต้นนะฮะราคาเราผิดนะครับไม่เป็นไรรับปากแล้วซื้อครับไม่เป็นไรตามนั้นโอเค
ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้ใครชอบนะฝากกดติดตามช่องไว้หน่อย
ติดตาม ครับผม
นะครับผมจะได้รู้ว่าท่านมีคนดูแล้วก็ขอบคุณป๋าที่โทรมาต่อว่าเรานิดหน่อยว่าทำไมมึงไม่ทำ
เพิ่มขึ้นไหม
<laughs> ก็ขอบคุณนะครับที่ทำแล้วก็ดูกันด้วยนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ